ป้าแมงมาให้อาหารปลาค่ะ แล้วป้าแมงก็ยืนอยู่ฝั่งตรงโน้นใช่ไหมคะ ป้าแมงก็เห็นอยู่ฝั่งนี้ขาวๆ คิดว่าต้องเป็นปลาแน่ๆ ป้าแมงก็เลยเดินข้ามมาดูเห็นไหม ปลานิลค่ะทุกคน เริ่มเน่าแล้ว ป้าไม่กล้าเอาขึ้นหรอกกลัวตกบ่อ อย่าให้ลูกชายมาเอาขึ้น ดูสิปลานิลตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน ดูดิ แมลงวันกำลังตอม ไม่รู้เป็นไง น่าจะโดนหน้าไม้ของลูกชายที่โดนยิงแล้วเขาหลุดไปนะคะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจนะแค่สันนิษฐานดูว่าจะเป็นตัวนั้นแหละ ตัวที่หลุดไปนั่นแหละ ดูค่ะ ตัวอย่างบิ๊กเลยเห็นไหม ปลาใหญ่ตรงโน้นเขาขึ้นฮุบอาหาร เดี๋ยวป้าต้องรีบขึ้นไปแล้วค่ะ น่าเสียดายค่ะทุกคน ตัวใหญ่ด้วย เหมือนฝนจะตกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าคงต้องขึ้นไปแล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ